แล้วก็ข่าวลือเรื่องท็อปเซิร์ฟ ปีเก้าสองเนียนแฮกโอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่เนียนแล้วครับ <laughs> เห็นในกลุ่มเขาลุมลุมโซมมันอยู่ The Play ใน พี ซี มันเก่งขนาดเทียบกับโอนิหัวตะปูไหมไม่เทียบครับ เทียบไม่ได้ครับ แต่อยู่ tier ใกล้ๆกันนะครับ มันอยู่ tier โอ้โห กู กูบ่นอยู่หยกๆ <laughs> อะไรยังเหรอนี่ผมแบบอยากปัดเกมทิ้งมากนะจริงวะ จริง อยากปัดจอทิ้งมากเลยอะ คือ คือเบื่อจริงๆนะ โอ้ กูบ่นอยู่หยกๆหามีกุญแจผม เฉยๆแล้วครับมันมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเวลามีกุญแจอ่ะอันนี้เข้าใจเว้ยแต่ ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ จะหากูเกรียนไม่ได้นะเพื่อน ว่ามึงปั่นกันอย่างเงี้ยเออ ไปไหนออกขวา มายัง โดนก่อน ผมเอาตกเฟสเลยครับไม่สนหรอกตรงนู้นน่าจะอยู่สองคนครับตรงนี้คนหนึ่ง โอเคผมเห็นสองคนละ เฟิงหมินตรงกลางแล้วก็ ตรงนี้คนหนึ่งนะครับขวาบน เออ คนนี้เหรออ๋อมีคนเดียวครับ ไปซะอ่ะ กู <laughs> เครียด เลยเหมือนไม่สบายสบายครับ แต่ว่าเซตไมค์ใหม่ครับแล้วก็พูดเบา ผมต้องเอาคนเนี้ยโอ้โหมีมือถืออีกนะนี่แตะเครื่องไปแล้วมือถือไม่หายนะผมบอกให้ นี่คือแตะเครื่องไปแล้วนะครับแต่มือถือไม่น่าหายด้วยซ้ำ อ่ะหลังกูอีกอ่ะ ถ้าตัวอีกามาบอกเลย perk ยังโกง ถ้าอีกามาก็น่าจะร้องครับบอกเลยอยู่เซิร์ฟเนี่ยคือร้องอ่ะ ร้องครับ ไม่โกงหรอกครับคือผมไม่โกงเลยครับถ้าอีกามาคือไม่โกงเลยครับมันจะกลายเป็น เป็นแค่ผีกะโหลกกะลาตัวหนึ่งนะครับถ้าเจอเซอร์ปั่นไฟอย่างนี้ จริงครับกะโหลกกะลาหมดอะ ทำอะไรไม่ได้อะ perk เซอร์อย่างโกง ดึงทันนะนะอ่ะดึงทันอีกละ อ่ะดึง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 เลยดึงเลย <laughs> ผมพูดเบาครับผมพูดเบา แล้วก็ไมค์แบบเซตไมค์ใหม่นะครับจริงๆก็สบายดีนะครับ สบายดีครับผมจะพูดเบา เพราะว่าไมค์มันถ้าผมพูดดังแล้วมันเสียงมัน ดังเกินครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเอ๋อนะครับแต่ผมก็ยังตาไวเหมือนเดิมนะ สมองมาช่วงแรกๆก็อาจจะประมวลผลมึนๆหน่อยครับ ก็ดู <laughs> อะไรคือคือการที่ผมบ่นว่าเบื่อแล้วด่านแบบ ด่านนั้นอะคือเบื่อด่านนั้นอะ แต่แต่กูคือบ่นปุ๊บผมก็ได้ด่านนั้นเลย คืออะไรวะ ไม่ต้องมารัก กูขนาดนั้นก็ได้เกมเออ ก็คือรู้ว่าอ่านใจได้ก็อ่านใจได้ก็ก็ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะเออแบบก็อย่าส่งด่านนี้มันมานะกูเบื่อเออเซอร์มัน ที่จุกมันเยอะ ปกติจ้ะ มันก็เริ่มปกตินะ พอเขาบอกว่าผมเลือดไม่มีคูลดาวน์ก็ปกตินะครับ นี่เซอร์ไม่ได้ เซอร์ไม่ได้เซตด่านมาเลย <laughs> แต่คือกูบ่นปุ๊บ ตูมนะครับลง เลยแถมเดินเร็วกูงงมากกูก็งงกับเกมมากเหมือนกันว่าทำไมกูบ่นว่ากูเบื่อด่านนั้นแล้วด่านนั้นก็มา เลื่อยแถมเดินเร็ว มันก็เดินเร็วแหละสู รู้ตำแหน่งหมดเลย ไอเดโดนแฮ็กก็ชินแล้วนะ อ้าวมึงจะดูว่าจะพิมพ์อะไร กูกลับมาเลยกูเอาเอาเอาใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร้อนอย่าพึ่ง ไม่ นายอย่าพิมพ์แบบนี้เจตนานายเรารู้ดี อย่า เดินมาหาสับตั้งแต่ต้นไม่ ไม่อย่าคิดแบบนี้ขอร้อง อย่าคิดแบบนี้ อย่า คิด แบบนี้ ขอร้อง กู เดี๋ยวเดี๋ยวกูพิมพ์ช้า เดี๋ยวตัว E อยู่ไหน YouTube slash E I E G G กูเลยจะคิดแบบนี้ จี จี ครับดิคุณจะพิมพ์กูทำไม จี จี กู จี จี ครับเออ เดี๋ยวพี่เล่นให้นะ ไม่ได้ ไม่ได้จับนาน ผมไป เออเข้าเรื่องหูฟังกันต่อไป คือผมก็สงสัยว่าผมซื้อหูฟังแบบ รับเสียงรอบทิศทางมาแต่ทำไมพอมาเล่นเกมนี้มันไม่รับเสียงอะไรเลยเว้ย มันรับเสียงแค่ด้านหน้าปกติอย่างเดียว เกมมันแย่งเสียงมาให้เลยเว้ย คือแบบ ได้อรรถรสมาก ก็คือมาเล่นเกมนี้แล้วคือไม่แยกซ้ายไม่แยกขวาอะไรให้ผมเลย คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันครับน้องซัน คิดถึงทุกคน ผมต้องโจมตี ผู้รอดชีวิต สิบห้าครั้ง ก็ว่าอยู่ใครมันแกะโทเทมวะ ต้องไปปรับในตั้งค่าหรือเปล่า ปรับอะไรวะ ปรับอะไรครับ มันมีให้ปรับด้วยเหรอ สวัสดีน้ำตาลสดจ้า หายไปนานเลย สวัสดีครับสวัสดีน้องกฤษนะครับ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ก็ฮิวตรงนี้เลยเหรอ โหดมากๆว่ะ ดู killer สนุกสนุกต้องพี่บี้เลย หายไปดูคนอื่นไม่หนุกเลย โอ้ขอบคุณครับผม ตายละ แนะนำ perk The Nurse หน่อยครับ อะไรแวบๆเมื่อกี้ไม่ใช่สื่อใช่ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ แนะนำให้นะ แต่ตอนเนี้ย คือ มันไม่มี perk ตายตัวแล้วอะน้องสัน มันจะมีแค่ perk ที่สามารถใช้งานได้จริงๆ perk ถ่วงเกมอะไรเงี้ยจะจะไม่มีประโยชน์ละ เมคเอ้า หลบอยู่นี่ หลบอยู่นี่ เขาปั่นไวจัดเลย มัน เราไม่สามารถทำเหมือนแต่ก่อนได้แล้วครับ ก็คือ save เครื่องไว้ที่เครื่องที่ห้าเครื่องที่สี่อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้แล้ว มันหลุด meta แบบ หลุดโลกไปแล้วครับเซอร์เซอร์เขาปั่นไว มากๆ เย้ย ต่อไม้ อืมกดไม่ทันเสียเวลาเลยกู กดไม่โดน ฉีดเลยอ่ะ รับหน่อยเด้ หายเป็นปลิดทิ้ง ไม่ ไม่ <laughs> ผมเล่น killer เอาธนาไปแบบไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ มัน มันไม่มีประโยชน์ครับ แก้ไม่ได้ครับ เราต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นแล้วครับ killer ต้องปรับตัวแล้วนะครับ ไม่สามารถยื้อเครื่องไว้ได้แล้วนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ เราต้องยอมให้เครื่องมันเสร็จแล้ววัดทงวัดท่ออะไรก็ว่าไป มันต้องถึงจุดนั้นแล้วครับ มัน อย่าหวังจะเก็บสี่ครับ อืม บอกแค่นี้ เราเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่กดเซอร์จนอยู่หมัดจริงๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ห้าเครื่องตายหนึ่งอย่างเงี้ย คือมันยากมากครับ โอ้โห แล้วฮิวเลยเหรอ ไม่กลัวอะไรเหรอ ซึ่งการที่จะเก็บเซอร์แบบเนี้ยอยู่หมัดก็คือโมลิครับ แต่ก็จะเจอ จะ perk มือถือที่ยื้อชีวิตเซอร์ไปอีก ผมเล่นต้องโซนเครื่องสุดท้ายตลอด สามเครื่องติดกัน วิธีนี้เอามาจากพี่เลย แต่บางทีก็โซนไม่ได้มัน ถ้าโซนได้อะ เออ อันนี้โอเคครับ แต่บางทีเซอร์เขาปั่นไวจน เราทำอะไรไม่ได้อะ เข้าใจ feel นั้นไหม คือเกมเสียเปรียบไม่พอเราไล่เซอร์ช้า แล้วเซอร์ก็ ปั่นแบบ แยกกันปั่นอย่างเงี้ย ปั่นกลางหมด ปั่นบนสองล่างหนึ่ง จนมันไม่เหลืออะไรให้โซน อันนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราไม่ไหว ผมเพิ่งกลับมาเล่น สวัสดีคุณโค้ชครับผม แตกต่างจากเมื่อก่อนมากครับ ปั่นไฟนรกแตกรอบสองได้แต่จู้กันไม่ได้เลยงงมาก เพราะว่าเขาปั่นไวมากๆยังไงล่ะคุณโค้ช ทำอะไรไม่ได้เหรอ เนี่ยเล่นชิวๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เลยครับ แขวนคนต่อไป ถ้ามันไม่ซ้ำ คนต่อไปไม่ซ้ำเนี่ยแพ้แน่นอน คือ เซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟเนี่ยมัน มันอวยเซอร์เกินไปครับ มันระบบ perk ต่างๆไงเขาไม่ยอมแก้ มันอวยเซอร์เกินไปอะ มูลีแดงแก้ทุกปัญหา